สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป .2 กันนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ จากที่เด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องวัสดุกันไปหลายต่อหลายเรื่องแล้วเนี่ย เด็กๆสงสัยกันไหมคะ ว่าวัสดุที่เราใช้แล้วเนี่ย เราจะนำกลับมาใช้ใหม่กันได้อย่างไรคะ ถ้าเด็กๆสงสัยกันนะคะ วันนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปหาคำตอบกันในกิจกรรมที่ 3.2 วัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไรค่ะ แต่เช่นเดิมนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เราจะต้องมาเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในกิจกรรมนี้กันก่อนค่ะ เราไปเตรียมความพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียม ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เรามาเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในกิจกรรมนี้กันก่อนนะคะ ในกิจกรรมนี้สำหรับนักเรียนที่มีหนังสือเรียนรายวิชา วิทยาศาสตร์พื้นฐานป .2 เล่ม 1 ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 41 และเปิดหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์หน้าที่ 54 ถึง 56 เพื่อทำการบันทึก แต่หากสำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม เด็กๆก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้และใบกิจกรรมในโฟลเดอร์ที่ครูกิ๊กแนบมาให้ได้เลยค่ะ หรือถ้าหากนักเรียนไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ ให้เด็กๆบันทึกกิจกรรมลงในกระดาษ A4 ตามหัวข้อของครูกิ๊กได้เลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มจากอ่านชื่อกิจกรรม และหัวข้อทำเป็นคิดเป็น ไปพร้อมๆกับครูกิ๊กเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 3.2 วัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไร ทำเป็นคิดเป็น ทำกิจกรรมนี้เพื่อ 1. สำรวจวัสดุที่ใช้แล้ว และบอกแนวทางการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ 2. ออกแบบและประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้จากวัสดุที่ใช้แล้ว จากชื่อกิจกรรมและหัวข้อทำเป็นคิดเป็น วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง วัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไรคะ แล้วนักเรียนจะเรียนได้ด้วยวิธีการใดคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะเรียนได้ด้วยวิธีการสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูล เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถทำสิ่งใดได้คะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะสามารถบอกแนวทางการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ ออกแบบและประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้จากวัสดุที่ใช้แล้วได้นั่นเองค่ะ โดยเริ่มจากบันทึกจุดประสงค์ของกิจกรรมในหน้าที่ 54 ก่อนนะคะ กิจกรรมที่ 3.2 วัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. สำรวจวัสดุที่ใช้แล้ว และบอกแนวทางการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ 2. ออกแบบและประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้จากวัสดุที่ใช้แล้ว เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆบันทึกจุดประสงค์กันเรียบร้อยแล้ว เราไปดูสิ่งที่เราจะต้องใช้กันต่อเลยนะคะ สิ่งที่ต้องใช้ ได้แก่สิ่งของที่ใช้แล้วค่ะครูกิ๊กมีตัวอย่างสิ่งของที่ครูกิ๊กใช้แล้วมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ อย่างเช่น แกนกระดาษทิชชู่ หรือขวดน้ำพลาสติกค่ะ และมีอุปกรณ์อื่นๆอีกนะคะ สีเมจิหรือสีน้ำ จานสี พู่กัน กาว กรรไกร ไม้บรรทัด เอาละค่ะ ซึ่งจากสิ่งที่เราจะต้องใช้มีหลายอย่างเลยนะคะครูกิ๊กจะให้เวลาเด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กันสักครู่นะคะ โดยในขณะที่นักเรียนไปเตรียมอุปกรณ์ เด็กๆสามารถกดหยุดพักเล่นวิดีโอของครูกิ๊กได้นะคะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะกลับมาเรียนกันต่อนะคะ แต่ถ้าหากใครไม่สะดวกในการเตรียมอุปกรณ์ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ เด็กๆสามารถมาสังเกตไปพร้อมๆกับครูกิ๊กได้เลยนะคะ เอาละค่ะครูกิ๊กจะให้เวลาเด็กๆที่สามารถเตรียมอุปกรณ์ได้ไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เอาละค่ะเด็กๆครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลยค่ะ งั้นขั้นตอนต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทำอย่างไรกันต่อเลยนะคะ ทำอย่างไร 1. สำรวจสิ่งของที่ใช้แล้วในโรงเรียนหรือในบ้าน คนละ1ชิ้น บันทึกผล 2. ร่วมกันอภิปรายชนิดและสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำสิ่งของนั้น บันทึกผล 3. เลือกวัสดุจากสิ่งของที่นักเรียนนำมา แล้วร่วมกันอภิปรายวิธีการนำวัสดุนั้นกลับมาใช้ใหม่ พร้อมบอกเหตุผล บันทึกผล 4. ร่วมกันอภิปรายของเล่นหรือของใช้ที่ต้องการประดิษฐ์จากวัสดุที่เลือกบันทึกผล 5. ออกแบบและวาดรูปของเล่นหรือของใช้ที่ต้องการประดิษฐ์พร้อมบอกอุปกรณ์ที่ต้องใช้บันทึกผล 6. ประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้ตามที่ออกแบบไว้นำเสนอผลงาน เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เราอ่านขั้นตอนการทำอย่างไรกันไปแล้ว งั้นเรามาตอบคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจกันหน่อยนะคะ จากการทำอย่างไรในขั้นตอนแรกเราจะต้องทำสิ่งใดเป็นอันดับแรกคะ ใช่แล้วค่ะเราจะต้องสำรวจสิ่งของที่ใช้แล้วในบ้านคนละ1ชิ้นค่ะเมื่อสำรวจเสร็จแล้วทำอย่างไรต่อคะ ใช่แล้วค่ะเมื่อสำรวจสิ่งของที่ใช้แล้ว1ชิ้นแล้วให้เด็กๆบันทึกสิ่งของที่ใช้แล้วลงในตารางบันทึกผลหน้า 54 ในช่องของชื่อสิ่งของนั่นเองค่ะในขั้นตอนนี้นักเรียนอาจจะเลือกสิ่งของที่ต่างจากของครูกิ๊กก็ได้นะคะ จากนั้นเราทำอย่างไรกันต่อคะ เก่งมากๆเลยค่ะหลังจากบันทึกชื่อสิ่งของแล้วเราจะร่วมกันอภิปรายชนิดและสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำสิ่งของนั้นนั่นเองค่ะและบันทึกผลลงในตารางหน้า 54 เช่นเดียวกันค่ะในช่องของวัสดุที่ใช้ทำสิ่งของและช่องสมบัติของวัสดุนั่นเองค่ะ เมื่อเราอภิปรายแล้วขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรกันต่อคะ โหเก่งมากๆเลยค่ะหลังจากที่เราอภิปรายแล้วเราจะต้องเลือกวัสดุจากสิ่งของที่นักเรียนนำมา พร้อมทั้งบอกวิธีการนำวัสดุมาใช้ใหม่นั่นเองค่ะโดยบันทึกวัสดุที่เลือกมาบันทึกลงในหน้า 55 นั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเลือกวัสดุจากสิ่งของที่นักเรียนนำมาแล้วแล้วเราทำอย่างไรกันต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะอภิปรายว่า เราจะเลือกประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้นั่นเองค่ะ โดยบันทึกสิ่งที่นักเรียนเลือกลงในหน้าที่ 55 นั่นเองค่ะ พร้อมทั้งบอกอุปกรณ์ที่ต้องการใช้ด้วยนะคะ จากนั้นเราทำอะไรกันต่อคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เมื่อนักเรียนเลือกแล้วว่าจะประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้ พร้อมทั้งระบุอุปกรณ์ที่ต้องใช้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องทำการออกแบบโดยการวาดภาพลงในหน้าที่ 56 นั่นเองค่ะ หลังจากออกแบบแล้วเราจะต้องทำอย่างไรต่อคะ ครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆหลายคนต้องอยากทำขั้นตอนต่อไปแล้วแน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือ ประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้ตามที่นักเรียนออกแบบไว้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เราเข้าใจ ขั้นตอนการทำอย่างไรเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เอาละค่ะ สิ่งของที่นักเรียนไปสำรวจกันมา เป็นอะไรกันบ้างคะ โดยสิ่งของที่นักเรียนสำรวจมาอาจจะแตกต่างจากของครูกิ๊กก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ให้นักเรียนบันทึกตามสิ่งของที่นักเรียนสำรวจมาได้เลยค่ะ ส่วนสิ่งของที่ครูกิ๊กสำรวจมาของครูกิ๊กในวันนี้ก็คือ ขวดน้ำพลาสติกนั่นเองค่ะ เพราะว่าที่บ้านของครูกิ๊กเนี่ยมีขวดน้ำพลาสติกมากมายเลยค่ะ ว่าแต่วัสดุใดบ้างนะ ที่ใช้ทำสิ่งของที่ครูกิ๊กเลือกคะ ใช่แล้วค่ะ วัสดุที่ใช้ทำสิ่งของที่ครูกิ๊กเลือกมาก็คือ พลาสติกนั่นเองค่ะ จากการสังเกตพลาสติกมีสมบัติอย่างไรกันล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ จากการสังเกตพบว่าพลาสติกไม่ดูดซับน้ำ ตรงก้นขวดมีความแข็ง และใสสามารถมองผ่านทะลุได้นั่นเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของฝาขวดจะมีสมบัติ ไม่ดูดซับน้ำ แข็ง และทึบอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ จากสิ่งที่นักเรียนสำรวจนะคะ เราก็จะนำข้อมูลมาบันทึกลงในตารางหน้า 54 ค่ะ โดยชื่อสิ่งของก็คือ ขวดน้ำพลาสติกค่ะ วัสดุที่ใช้ทำสิ่งของ ขวดน้ำพลาสติกทำมาจากพลาสติกค่ะ และสมบัติของวัสดุพลาสติกมีสมบัติคือ 1. ไม่ดูดซับน้ำ 2. ใสมองผ่านทะลุได้ 3. ฝาขวดน้ำแข็งและทึบนั่นเองค่ะ โดยในส่วนของการบันทึกตรงนี้นะคะ ผลการบันทึกของนักเรียนอาจจะแตกต่างจากของครูกิ๊กก็ได้นะคะ หากสิ่งที่นักเรียนเตรียมมาแตกต่างจากของครูกิ๊กค่ะ นักเรียนสามารถบันทึกตามสิ่งที่นักเรียนเตรียมมาและสังเกตได้เลยนะคะ งั้นเราจะเลือกวัสดุใดมาประดิษฐ์ของเล่นของใช้กันล่ะคะ สำหรับครูกิ๊กนะคะครูกิ๊กจะเลือกพลาสติกจากขวดน้ำนั่นเองค่ะ ถ้าหากสิ่งของที่นักเรียนเลือกมาแตกต่างจากของครูกิ๊กวัสดุและสมบัติที่เด็กๆเตรียมมาก็อาจจะแตกต่างจากของครูกิ๊กด้วยนะคะไม่เป็นไรให้เด็กๆบันทึกตามสิ่งที่เด็กๆเตรียมมาได้เลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเด็กๆลองช่วยครูกิ๊กคิดหน่อยสิคะว่าพลาสติกจากขวดน้ำเนี่ยครูกิ๊กจะนำมาประดิษฐ์ของเล่นของใช้ได้อย่างไร และจะมีวิธีการนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไรกันล่ะคะ ครูกิ๊กคิดออกแล้วล่ะค่ะมีหลายวิธีเลยนะคะครูกิ๊กจะใช้ในส่วนของก้นขวดทำที่ใส่ช้อนหรือส้อมตะเกียบค่ะเพราะในส่วนก้นขวดจะมีความแข็งและไม่ดูดซับน้ำด้วยค่ะและครูกิ๊กจะทาสีตกแต่งให้น่าใช้งานอีกด้วยล่ะค่ะ ส่วนวิธีที่2ครูกิ๊กจะตัดบริเวณด้านบนของขวดและเพิ่มซิปเข้าไปค่ะทำเป็นที่ใส่ดินสอน่าจะดีมากๆเลยค่ะเพราะขวดไม่ดูดซับน้ำเวลาเราใส่ดินสอหรืออุปกรณ์อื่นๆเข้าไปจะได้ไม่หักหรือจะได้ไม่เปียกค่ะ และต่อไปนะคะในวิธีที่3ครูกิ๊กจะตัดบริเวณกลางขวดและเจาะรูส่วนของก้นขวดเพื่อทำกระถางต้นไม้นั่นเองค่ะเพราะพลาสติกมีความแข็งแรงและไม่ดูดซับน้ำเช่นกันค่ะ ส่วนรูที่ครูกิ๊กเจาะตรงก้นขวดก็เอาไว้เพื่อระบายน้ำให้กับต้นไม้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเราจะสามารถสรุปวิธีการนำวัสดุนี้มาใช้ใหม่ได้ทั้งหมด3วิธีนะคะโดยวิธีการนำวัสดุนี้มาใช้ใหม่การบันทึกของนักเรียนอาจจะแตกต่างจากของครูกิ๊กก็ได้นะคะให้นักเรียนบันทึกตามวิธีการที่นักเรียนนำวัสดุมาใช้ใหม่ได้เลยนะคะ เอาละค่ะจากวิธีการนำวัสดุนี้มาใช้ใหม่ เราจะต้องเลือกประดิษฐ์มาหนึ่งวิธีนั่นเองค่ะโดยครูกิ๊กจะขอเลือกเป็นที่ใส่ช้อนส้อมหรือตะเกียบอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ค่ะขวดน้ำพลาสติกสีน้ำจานสีพู่กันกรรไกรและกระดาษสีค่ะในขั้นตอนนี้เนี่ยคำตอบของเด็กๆอาจจะแตกต่างจากของครูกิ๊กก็ได้นะคะหากเด็กๆเลือกวัสดุที่ต่างจากของครูกิ๊กนั่นเองค่ะ เด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะ เด็กๆสามารถบันทึกตามสิ่งที่เด็กๆเลือกมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ งั้นครูกิ๊กจะให้เวลาเด็กๆได้บันทึกสักครู่นะคะ ครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะบันทึกกันเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลยค่ะ งั้นขั้นตอนต่อไปเราไปออกแบบหรือวาดภาพสิ่งที่นักเรียนต้องการประดิษฐ์กันเลยนะคะ โดยในขณะที่นักเรียนออกแบบเนี่ยเด็กๆสามารถกดหยุดพักเล่นวิดีโอของครูกิ๊กได้นะคะ เมื่อเด็กๆออกแบบเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเรียนกันต่อค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะออกแบบกันเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยครูกิ๊กคิดว่าน่าจะมีเด็กๆหลายคนที่อยากจะทำขั้นตอนต่อไปกันใจจะขาดแล้วแน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือการประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้ตามที่เด็กๆได้ออกแบบกันไว้นั่นเองค่ะ แต่เช่นเดิมนะคะ ในขณะที่เด็กๆประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้เนี่ย เด็กๆสามารถกดหยุดพักเล่นวิดีโอของครูกิ๊กกันได้ก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆประดิษฐ์เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันต่อค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆประดิษฐ์กันเสร็จหรือยังคะ งั้นมาดูสิ่งประดิษฐ์ของครูกิ๊กกันเลยค่ะ แทนแทนแทนเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แล้วของเด็กๆล่ะคะ มีแต่สวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่เราทำกิจกรรมกันไปแล้วเนี่ย เราจะสรุปการทำกิจกรรมกันว่าอย่างไรคะ งั้นเด็กๆตามครูกิ๊กไปสรุปการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ สรุปการทำกิจกรรม การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ อาจทำได้โดยการใช้ซ้ำแบบเดิมหลายๆ ครั้ง เช่น การนำขวดน้ำพลาสติกมาทำที่ใส่ดินสอ หรือช้อนส้อม หรือจะเป็นกระถางปลูกต้นไม้ ซึ่งการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ด้วยวิธีดังกล่าวเรียกว่าการใช้ซ้ำ เป็นการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดปริมาณขยะ และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมที่ 3.2 วัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไร ของครูกิ๊กในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะจากครูกิ๊กไปเนี่ยเด็กๆอย่าลืมบันทึกกิจกรรมให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นส่งกลับมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียน ภายในวันและเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ โดยสิ่งที่เด็กๆจะต้องส่งกลับมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียน ให้เด็กๆถ่ายภาพการบันทึก การออกแบบหรือวาดภาพ สิ่งประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้นะคะ ในหน้าที่ 56 นะคะ จากนั้นส่งกลับมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียนเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ในครั้งหน้านักเรียนจะได้เรียนกับคุณครูท่านไหน และจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เด็กๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูกิ๊กขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย